nonttanont นะครับและแม่สีดาของเราด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องนนท์
สวัสดีครับ
โอ้โหอ่ะเสียงดังๆมาเป็นกำลังใจกับน้องนนท์นะฮะ สู้ไม่ถอย
อะไรนะ
ยังสู้ไม่ถอยเห็นไหม
ดีมาก ส่งเสียงมาทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยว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 เจ็บคอ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวเจ็บคอ
เออ เออได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ก็มีงานนะครับ
เออ กระเดื่องออกมากองข้างนอกแล้วนะฮะ
ตอนนี้ลำส้งลำไส้จะหลุดออกมาแล้วนะเพราะว่า โอ้เรียกลมมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
โอ้โห อ่ะ
โอ้
วันนี้ฮะ เจอกับน้องนนท์ในงานโขน
ค่ะ
ต้องต้องแอบต้องแอบถามน้องนนท์หน่อย แอบถามต่อหน้าทุกคนนะ
ไม่ต้องแอบละถามมาเลยละกัน
เออปกตินนท์มีโอกาสได้ได้ชมการแสดงโขนบ้างไหม
จริง ๆ เป็นคนชอบมากครับ
โอ้
ชอบโขนมาก เพราะว่าสมัยก่อนเราเคยตีระนาดด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้จริงเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะจะมีที่เราได้ได้อยู่กับชมรมนาฏศิลป์อะไรเงี้ยบ่อย แล้วก็ก็จริงๆชอบดูแล้วก็ชอบอ่านวรรณคดี
โอ
อย่างเงี้ยสมัยก่อนจะมีการ์ตูนที่เขาเอาเนื้อเรื่องมาจากเอ่อวรรณคดี
้
แต่ว่ามาแปลงเป็นการ์ตูนชื่อรามวตารหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อื
แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากคุณพ่อเนี่ยจะซื้อให้อ่าน
ม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นจริงๆพล็อตเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่อมตะมาก
ครับ
เพียงแต่ว่าเนี่ยก็จะแต่ละยุคสมัยก็จะมีวิธีการที่จะบอกเล่าส่งต่อแตกต่างกันไปผ่านรุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าตัวเราเองในฐานะของคนไทยเราก็รู้สึกผูกพันกับในส่วนของเรียกได้ว่านาฏศิลป์ไทยอยู่แล้ว
ครับผม เดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ
ไม่พูดนี่เขินใช่ไหมนี่เขินใช่ไหมเออ
ผมก็ว่าทำไมเขามองแบบมองผม
มองแต่ก็ไม่เหมือนจะถามแต่ก็ไม่ถามอะไรแล้ว เออ
มองเหมือนมีคำถามอะครับ
เหมือนมองเหมือนมีคำถามแต่ไหม
มีมีคำถามอื่นที่ไม่เกี่ยวกับงาน
มี
โอ้โหแต่ถ้าแต่ถ้าไม่เกี่ยวงานเดี๋ยวแลกไลน์ก็ได้ครับค่อยคุยกัน
เป็นความคิดที่ดี บังเอิญว่า
สำหรับ
บังเอิญว่าพกโทรศัพท์มาพอดี
โอ้ยมีโทรศัพท์พอดีเลย
น้องนนท์น้องนนท์อยากได้แม่ซื้อเพิ่มเหรอฮะ
ครับ
ได้ไหมเป็นเป็นพี่เลี้ยงก็เอา
อ๋
อ๋อ
ได้นะ
อ อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงเห็นบอกเมื่อกี้น้องนนท์เคยเคยเรียนแล้วนะ
เออ
มีใครเคยเห็นน้องนนท์
เอากลับเข้าสาระแล้วเหรอ
ตีระนาดนะ
เจตนาใช่ครับ
เออมีใครเคยเห็นไหมฮะ
ใครทันไหมทันเห็นน้องนนท์ตีไหมคะ
ตีครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นตอนประถมอะครับ
โอ
อ๋อ
ตอนประถม
นานแล้ว
้ แสดงว่าคือเคยเคยมีประสบการณ์เรื่องของศิลปะเออวัฒนธรรมดนตรีไทยมาก่อนด้วย
มีประสบการณ์
เพราะเขาบอกว่าศิลปินที่เราเชิญมาในงานแล้วน้องนนท์เนี่ยมาวันแรกศิลปินแต่ละท่านที่เราเชิญมาเป็นศิลปินที่มีใจรักในเรื่องโขนหรืออาจจะเคยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องอะไรที่มันลิงก์กันกับเรื่องโขนนะคะก็
ครับ
ครับ
อ่านเล่นดนตรีไทยมา ก็ใกล้ๆเคียงๆแล้วก็ชอบอ่านเรื่องวรรณคดีด้วยนะคะ
อืม ครับในมุมของน้องนนท์นี่ถือว่าเป็นเป็นรุ่นใหม่นะ เป็นรุ่นใหม่ที่ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการชมศิลปะการแสดงเก่าๆหรือครับหรือโขนนะเออจะไม่
คือเห็นชมโขนแบบเนี้ย
ใช่
รู้จัก
ใช่หลาย ๆ คนอาจจะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำบางคนนะแบบไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารามเกียรติ์เนี่ยรู้จักแต่รามเกียรติ์เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรหรือว่า
เออ ครับ
นั่นแหละคือไม่รู้แม้แต่พล็อตเรื่อง
อ่า
ถ้าถ้าอย่างตัวละครเนี่ยยังเข้าใจว่าตัวละครมีเยอะมากใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างน้อยพล็อตเรื่องเนี่ยน่าจะรู้ไว้เพราะว่าเผื่อเวลาแบบเรียกได้ว่าใครที่ไม่รู้หรือว่าต่างชาติเนี่ยยังได้ยังได้พอเล่าได้ยังไม่ได้มีเรื่องคุยกันอะไรเงี้ย
ครับ โอ้ถ้าให้ถ้าให้น้องนนท์ในฐานะแบบโอ้โหรุ่นเดียวกันเลยกับกับน้องๆเนี่ยรุ่นรุ่นใหม่
ก็ โอ้รุ่นเดียวกันเลยครับนี่
กับรุ่นนี้กับรุ่นนี้เออ
อาม่าที่มารอกันตั้งแต่หกโมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับรุ่นใหม่
รุ่นเดียวกันเลย
พอรุ่นเดียวกันป้าชื่นสะดุ้งเลยนะคะ
ครับ
ๆเราถือว่า
ชื่นฮึ
รุ่นเดียวกัน
เมื่อกี้มันชื่อลำด้วยนะฮะตอน
จริงเหรอฮะ
เออสีดงสีนา
เออ
ตอนแรกป้าชื่นบอกว่าป้าชื่นจะขออาสามาเป็นนางสีดาเองนะคะ
เมื่อกี้ป้าชื่นตั้งวงอยู่ด้านหลังเลย
โอ้ย
โอ
ใช่ตั้งวง้ไพ่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงว่าแล้วเชียว
เมื่อกี้เอาประชื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหกรี๊ดถล่มทลาย
เออ
เออเออ
เราชวนป้าชื่นมาเล่นเกมก่อนหน้าน้องนนท์มานะคะ โอ้ย
ได้ซ้ำมัน
เดี๋ยวนิดนึงแล้วกันนะคะ ให้อยากให้น้องนนท์ฝากช่วงท้ายๆนะคะ วันนี้
เออ
ครับ
สุดท้ายแล้วกันฝากถึงเยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ที่อาจจะรู้สึกว่าโขนเป็นเรื่องไกลตัว แต่ตอนนี้ไม่แล้วเพราะเป็นมรดกที่คนทั้งโลกเป็นมรดกของมวลมนุษยชาติ
อืม ใช่ ใช่ เพราะก็จริงๆในในฐานะคนรุ่นใหม่ในฐานะของคนรุ่นเดียวกันดีกว่ากับกับ generation
อ่า
อ่า
ใหม่ก็อยากจะฝากไว้นะครับ อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยกับนาฏศิลป์ไทยมรดกไทยทั้งหมดแหละทั้งเรื่องของภาษาวัฒนธรรมศิลปะนะครับ ที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยบอกต่อกัน เพราะว่าเราในฐานะคนไทยอ่ะมันเป็นของคนไทยแล้วถ้าเราไม่บอกต่อแล้วใครจะบอกต่อแทนเรา
นี
อันเนี้ยใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมอยากให้รู้สึกว่าจริง
่
ๆ ในทุกวันนี้มันมีมันมีเรื่องของวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเยอะ
ค่ะ
เราไม่ได้ anti เลย เรารู้สึกว่ารับมาได้ แต่อย่าลืม represent ความเป็นไทยกลับไปด้วย
อย่าลืมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอยู่เดิม
นั่นคือ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราอ่ะ unique ในทุกๆวันนี้ในตลาดของสากลทั้งหมด
โอ้
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรา unique ก็คือความเป็นไทยนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่รับ
นี
น้องนนท์ธนนท์ค่ะ
โอ้ น่าชื่นใจมากขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องนนท์ครับ สุดยอด
เดี๋ยวเราจะตามไปแลกไลน์เพราะเรามีคำถามอีกเพียบ.